สวัสดีครับ กลับมาพบกับ iYom Biz Inspiration อีกครั้งนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าวันหนึ่งคุณมีเงินอยู่แค่ 1,000 บาท แล้วลงทุนเข้าไปในหุ้นธนาคารตัวใดตัวหนึ่ง คำถามคือมันจะงอกกลับมาเป็นเท่าไหร่ได้จริงนะครับ และที่สำคัญธนาคารตัวไหนคุ้มที่สุดในปีที่ผ่านมา ปี 2568 นี้ถือว่าเป็นปีที่หุ้นแบงก์หลายตัวนะครับ ปล่อยของทั้งราคาที่ขึ้นแรงแบบไม่เกรงใจใครนะครับ แล้วก็เงินปันผลที่จ่ายหนักกว่าปกติ จนทำให้นักลงทุนจำนวนมาก เปิดพอร์ตมาแล้วต้องร้อง อ้าว ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ และในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปดูแบบจับต้องได้จริงนะครับ ด้วยการลอง test ว่าถ้าลงทุน 1,000 บาทเท่ากันทุกตัวในหุ้นธนาคารทั้ง 11 ตัว สุดท้ายเนี่ยเงินมันจะโตมาเป็นเท่าไหร่ มาจากอะไร จากส่วนต่างราคาและเงินปันผลเท่าไหร่ ซึ่งคลิปนี้จะทำให้เห็นกันชัดๆเลยว่า บางทีโอกาสดีๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะก็เริ่มได้เหมือนกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับ แวะกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน iYom Biz Inspiration ไว้ และสามารถช่วยสนับสนุนช่องผ่านทาง 2 ช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้ ทั้งสแกน QR Code เบอร์บัญชี หรือกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับ EP ที่ 95 นี้นะครับ จะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าเราลงทุนในหุ้นธนาคาร 1,000 บาทตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้นะครับ เราจะได้รับผลตอบแทนงอกเงยกันมาแล้วกี่บาท ลองนึกดูง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเงินแค่ 1,000 บาท แล้วฝากไว้กับธนาคาร สมมุติว่าอัตราดอกเบี้ยที่ดีที่สุดที่ฝากประจำ1ปีนะตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 1.6% ต่อปีนะครับ แล้วก็ถ้าฝากไว้ 1,000 บาทตลอดปี พอครบ 12 เดือน เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะได้ดอกเบี้ยกลับมาไม่ถึง 20 บาทเลยนะครับ พอหักภาษีอาจเหลือจริงไม่กี่สิบบาทเท่านั้น แต่ในคลิปนี้ผมอยากให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้าเอา 1,000 บาทนั้นไปลงทุนในหุ้นกลุ่มธนาคารแทน ผลตอบแทนที่ได้กลับมานะครับ ก็จะมีทั้งจากราคาหุ้นแล้วก็เงินปันผลในบางตัวเนี่ยสูงกว่า 400 บาท หรือคิดเป็นผลตอบแทนรวมกว่า 40% ภายในไม่ถึง 1 ปี ถือว่าเป็นตัวอย่างจริงนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าถ้าเลือกหุ้นถูกและถือถูกจังหวะ เงินแค่ 1,000 บาทก็ขยายตัวได้มากกว่าการฝากแบงก์หลายเท่า แต่ต้องบอกก่อนว่าข้อสำคัญคือนี่เป็นเพียงภาพในอดีตและกรณีศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้การันตีว่าถ้าลงทุนตอนนี้จะได้ผลแบบเดียวกัน ดังนั้นนะครับ อยากให้มองคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ไอเดียในการเริ่มลงทุนมากกว่าจะเป็นคำชี้นำให้ซื้อหุ้นทันที และถ้าใครนะครับอยากต่อยอดทักษะด้านการวิเคราะห์งบการเงินให้แน่นขึ้นนะครับจะได้ดูหุ้นเป็นมากขึ้นไม่ต้องเลือกหุ้นแบบเดาสุ่มผมแนะนำ EBOOK ของเล่มนี้เลยครับ อ่านงบง่ายๆสไตล์มือโปรจาก 4 ค่าใช้จ่ายนะครับเล่มนี้จะทำให้คุณเข้าใจงบกำไรขาดทุนแบบจับต้องได้จริงนะครับวัดประสิทธิภาพการทำธุรกิจจากค่าใช้จ่ายสำคัญที่สำคัญเลยคือไม่ต้องจบบัญชีหรือการเงินมาก็สามารถเรียนรู้และเข้าใจงบง่ายๆผ่าน EBOOK เล่มนี้เลย สนใจดูรายละเอียดหรือสั่งซื้อกดลิงก์ที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับว่าเงิน 1,000 บาทเนี่ยสามารถเติบโตได้แค่ไหนนะครับผมจะใช้สมมติฐานการลงทุนที่ง่ายที่สุดในการคำนวณผลตอบแทนของหุ้นทุกตัวในคลิปนี้นะครับ โดยข้อที่1นะครับเงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ยจะเท่ากับ 1,000 บาทณราคาปิดสิ้นปี 2567 ข้อที่2คือจำนวนหุ้นที่ถือเนี่ยก็คือเอาเงิน 1,000 บาทนะครับหารราคาปิดสิ้นปี 67 อันนี้จะคิดแบบเศษหุ้นนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณแล้วก็เห็นภาพ 3 ก็คือเงินปันผลนะครับก็คือจะคิดเฉพาะที่จ่ายจริงในปี 2568 นี้นะครับโดยการที่เอาจำนวนหุ้นมาคูณกับเงินปันผลต่อหุ้น ข้อที่ 4 ส่วนต่างราคาเนี่ยจะเทียบกับราคาปิดวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ข้อที่ 5 ผลตอบแทนรวมนะครับหรือเงินที่ได้จริงเนี่ยจะเท่ากับเงินปันผลที่ได้รับบวกกับส่วนต่างราคา ข้อที่ 6 เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนรวมเนี่ยจะเทียบจากเงิน 1,000 บาทที่ลงทุนไป สุดท้ายข้อที่ 7 นะครับตรงนี้จะไม่รวมค่าคอมไม่คิดภาษีไม่รวมสิทธิพิเศษอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มทุนปันผลเป็นหุ้นเป็นต้นนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นการจำลองเพื่อให้เห็นภาพนะครับไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ทีนี้เรามาดูภาพรวมทั้ง 11 แบงก์กันครับว่าถ้าเราเริ่มลงทุนประมาณ 1,000 บาทตั้งแต่ต้นปี 2565 ผลลัพธ์จนถึงวันนี้จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับย้ำอีกครั้งนะครับนี่เป็นการจำลองผลตอบแทนที่ได้จริงจากการคำนวณแบบใช้เศษหุ้นเพื่อให้เห็นภาพว่าเงิน 1,000 บาทสร้างผลลัพธ์ได้ประมาณไหนจริงๆ โดยในตารางนะครับจะประกอบไปด้วยชื่อแบงก์เงินลงทุนตั้งต้นนะครับเงินที่ได้รับกลับมาและเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนรวมนะครับเพื่อเห็น Impact แบบชัดๆว่าเงินพันเดียวสามารถสร้างอะไรได้บ้างนะครับ โดยจะเห็นเลยว่ามีแบงก์หลายตัวนะครับที่ให้เงินกลับมาเกิน100 บาทนะครับหรือคิดเป็นผลตอบแทนมากกว่า 10% ขึ้นไปทั้งที่ยังไม่ครบปีนะครับโดยก็เริ่มตั้งแต่อันดับที่ 1 ก็จะเป็น KTB นะครับบวกมาถึง 43% นะครับได้เงินมา ราว 422 บาทเลยนะครับอันดับ 2 KKP นะครับอันดับ 3 KBank อันดับ 4 SCB อันดับ 5 Tisco นะครับอันดับ 6 TTB อันดับ 7 BBL นะครับอันนี้ทั้ง 7 หุ้นนี้นะครับ 7 แบงค์นี้นะครับต่างมีผลตอบแทนเกิน 10% ขึ้นไปทั้งหมดนะครับ โดยผลตอบแทนนี้นะครับก็เป็นทั้งส่วนต่างราคาแล้วก็เงินปันผลผสมกันตั้งแตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวสไลด์ถัดไปเราจะไล่ดูเป็นรายตัวเลยว่าเงินที่ได้ของแต่ละแบงก์เนี่ยมันมาจากอะไรบ้างนะครับ ทั้งมาจากราคาขึ้นหรือว่าได้แรงหนุนจากปันผลเป็นหลักกันแน่ ก่อนอื่นนะครับ มาเจาะดู 3 หุ้นแบงค์ที่ให้เงินกลับมามากที่สุดนะครับ จากเงินลงทุน 1,000 บาทตั้งแต่ต้นปี จะได้เงินกลับมาประมาณเท่าไหร่นะครับ อันดับที่1นะครับ KTB นั่นเองนะครับที่ ได้กลับมารวมแล้ว 422 บาทนะครับ หรือเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนที่ 43% ถือว่าแรงมากนะครับ โดยแบ่งเป็นกำไรจากส่วนต่างราคาอยู่ที่ 329 บาทนะครับ ซึ่งปีนี้ราคาหุ้น KTB เนี่ยขึ้นมาแล้ว 33% นะครับ หรือปรับเพิ่มขึ้นมา 7 บาทจากราคา 21 บาทเมื่อต้นปีนะครับ ล่าสุดมาปิดที่ 28 บาท ในส่วนเงินปันผลรวมที่ได้ในปีนี้นะครับอยู่ที่ 93 บาทนะครับ จากเงินปันผลรวมที่ KTB มีการจ่ายมาในรอบปีนี้ที่ 1.98 บาทต่อหุ้น ต่อไปอันดับที่2นะครับก็คือ KKP นั่นเองนะครับ เงินที่ได้รับอยู่ที่ 328 บาท คิดเป็นผลตอบแทน 33% นะครับ โดยแบ่งเป็นกำไรจากส่วนต่างราคาที่ 247 บาทนะครับ โดยปีนี้ราคาหุ้นของ KKP เนี่ยขึ้นมาแล้ว 25% นะครับ หรือปรับเพิ่มขึ้นมา 13 บาท จากราคา 52.50 บาทเมื่อต้นปีนะครับ มาปิดล่าสุดที่ 65.50 บาท ในส่วนเงินปันผลรวมที่ได้ในปีนี้นะครับอยู่ที่ 81 บาทนะครับ จากเงินปันผลรวมที่ KKP มีการจ่ายมาในรอบปีนี้ที่ 4.25 บาทต่อหุ้น และอันดับที่3นะครับคือ KBank นะครับที่เงินที่ได้รับในปีนี้อยู่ที่ 273 บาทนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนที่ 29% โดยแบ่งเป็นกำไรจากส่วนต่างราคาที่ 198 บาทนะครับ ปีนี้ราคาหุ้น KBank เนี่ยขึ้นมาแล้ว 21% นะครับ หรือปรับเพิ่มขึ้นมา 33 บาท จากราคา 155.50 บาทนะครับ เมื่อต้นปีมาล่าสุดปิดที่ 188.50 บาท ในส่วนเงินปันผลรวมที่ได้ในปีนี้นะครับที่ 75 บาทนะครับ จากเงินปันผลรวมที่ KBank มีการจ่ายมาในรอบปีนี้ที่ 12.50 บาทต่อหุ้น ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกให้ดูกันในแต่ละธนาคารทั้ง 11 ธนาคารนะครับว่าถ้าเราลงทุน 1,000 บาทตั้งแต่ต้นปี เราจะได้รับผลตอบแทนเท่าไหร่ จากส่วนต่างราคากี่บาท แล้วก็เงินปันผลที่ได้รับจริงเท่าไหร่ด้วยนะครับ เริ่มกันที่อันดับที่1นะครับคือ KTB ที่ได้รับผลตอบแทนรวมสูงสุดจากเงินลงทุน 1,000 บาทเมื่อตอนต้นปีนะครับ โดย เมื่อเราลงทุนกับ KTB จะใช้เงิน 987 บาทนะครับได้จำนวนหุ้นที่ 47 หุ้นในราคาต่อหุ้นที่ 21 บาท และก็จะได้รับผลตอบแทนที่ได้จริงอยู่ที่ 422 บาทนะครับโดยแบ่งเป็นส่วนต่างราคาเนี่ย329 บาทแล้วก็เงินปันผลอีก 93 บาทคิดเป็นผลตอบแทนรวม 43% นะครับ โดยราคาหุ้น KTB ปีนี้ขึ้นแรงมากนะครับจาก 21 บาทมาเป็น 28 บาทนะครับถือว่าเพิ่มขึ้นมาถึง 7 บาทคิดเป็น 33% ของเงินทุนเลยนะครับที่สำคัญคือตรงนี้ยังไม่รวมเงินปันผลนะครับซึ่งปีนี้ถ้ามาดูในฝั่งของ เงินปันผลเนี่ย KTB พิเศษนะครับเพราะว่าปกติเนี่ย ถ้าไปดูย้อนหลังจะจ่ายปีละ 1 ครั้งนะครับแต่ปีนี้เขาจ่าย 2 ครั้งนะครับรวมอยู่ที่ 1.98 บาทต่อหุ้นทำให้ผลตอบแทนเฉพาะปันผลก็ปาเข้าไป 9% แล้ว จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ KTB ได้รับผลตอบแทนสูงนะครับเพราะราคาหุ้นปรับตัวขึ้นแรงในปีนี้แล้วก็ยังมีเงินปันผลที่ปีนี้จ่ายถึง2ครั้งนะครับซึ่งปกติจะจ่ายเพียงครั้งเดียว ต่อไปอันดับที่2นะครับก็คือ KKP นะครับที่ใช้เงินลงทุน 998 บาทได้จำนวนหุ้นมา 19 หุ้นนะครับจากราคา 52.50 บาท โดยเงินที่ได้รับจริงนะครับจะอยู่ที่ 328 บาทแบ่งเป็นส่วนต่างราคาหุ้น 247 บาทนะครับแล้วก็เงินปันผลที่ 81 บาท คิดเป็นผลตอบแทนรวมที่ 33% ในส่วนของราคาหุ้นของ KKP ปีนี้นะครับปรับเพิ่มขึ้นจาก 52.50 บาทมาเป็น 65.50 บาทนะครับวันที่ 26 พฤศจิกายน โดยราคาบวกมา 13 บาทนะครับคิดเป็น 25% ในส่วนเงินปันผลนะครับปีนี้ก็จ่ายอยู่ที่ 4.25 บาทต่อหุ้นนะครับจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับปี 67 ที่จ่ายอยู่ที่ 3 บาทต่อหุ้นทำให้ปีนี้คิดเป็นผลตอบแทนที่ 8% รวมกันแล้วก็ได้ 33% นั่นเอง ต่อไปอันดับที่3นะครับก็จะเป็น KBank นะครับที่ใช้เงินลงทุนอยู่ที่ 993 บาทได้จำนวนหุ้น 6 หุ้นในราคา 155.50 บาทนะครับ เงินที่ได้รับจริงทั้งหมดอยู่ที่ 273 บาท แบ่งเป็นส่วนต่างราคา 198 บาทและเงินปันผลอีก 75 บาทนะครับคิดเป็นผลตอบแทนรวมที่ 29% เมื่อมาดูราคาหุ้นของ KBank นะครับปรับเพิ่มขึ้นมาจาก 155.50 บาทมาเป็น 188.50 บาทบวกเพิ่มขึ้นมา 33 บาทหรือ 21% นะครับ แล้วก็ยังมีเงินปันผลนะครับที่ปีนี้จ่าย 2 ครั้งรวมอยู่ที่ 12.50 บาทต่อหุ้นนะครับจ่ายเพิ่มขึ้นจากปี 67 ที่อยู่ที่ 7.5 บาทต่อหุ้นทำให้ผลตอบแทนของในรูปของเงินปันผลนะครับอยู่ที่ 8% รวมกันแล้วจึงอยู่ที่ 29% นั่นเอง ต่อไปอันดับที่ 4 นะครับก็คือ SCB ที่ใช้เงินลงทุนเริ่มต้น 940 บาท ได้จำนวนหุ้นที่ 8 หุ้นในราคา 117.50 บาท เงินที่ได้รับจริงทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 196 บาท แบ่งเป็นส่วนต่างราคาหุ้น 112 บาทนะครับ แล้วก็เงินปันผลที่ได้รับจริงอยู่ที่ 84 บาท คิดเป็นผลตอบแทนรวมที่ 21% โดย SCB นะครับราคาปรับเพิ่มขึ้นจาก 117.50 บาทนะครับมาเป็น 131.50 บาท เพิ่มขึ้นมา 14 บาทนะครับหรือเพิ่มขึ้นมา 12% แล้วก็ในส่วนของเงินปันผลนะครับปีนี้คิดเป็นผลตอบแทนถึง 9% นะครับจากการจ่าย 2 ครั้งรวมอยู่ที่ 10.44 บาทต่อหุ้นนะครับตรงนี้จ่ายเพิ่มขึ้นจากปี 67 นะครับที่จ่ายอยู่ที่ 9.84 บาทต่อหุ้น อันดับที่ 5 นะครับก็คือ Tisco ที่ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นที่ 985 บาท ได้จำนวนหุ้นมา 10 หุ้นในราคา 98.50 บาท เงินที่ได้รับจริงทั้งหมดอยู่ที่ 158 บาทนะครับแบ่งเป็นส่วนต่างราคาหุ้น 80 บาท แล้วก็เงินปันผล 78 บาท คิดเป็นผลตอบแทนรวมอยู่ที่ 16% นะครับ โดย Tisco ได้รับผลตอบแทนสูงนะครับจากทั้งราคาหุ้นปรับตัวขึ้นและก็เงินปันผลนะครับ โดยราคาหุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นจาก 98.50 บาทมาเป็น 106.50 บาทนะครับหรือบวกเพิ่มมา 8 บาทหรือ 8% แล้วก็เงินปันผลนะครับที่อัตราใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่ 8% เช่นเดียวกันนะครับโดยปีนี้มีการจ่ายปันผล 2 ครั้งรวมอยู่ที่ 7.75 บาทนะครับจ่ายเท่ากับปี 67 มาถึงอันดับที่ 6 ก็คือ TTB นะครับโดยใช้เงินทุนเริ่มต้นที่ 999 บาทนะครับ เอาตรงนี้นะ one two two three มาถึงอันดับที่ 6 คือ TTB นะครับ โดยใช้เงินลงทุนเริ่มต้นที่ 999 บาท ได้จำนวนหุ้นมา 537 หุ้นในราคาหุ้นละ 1.86 บาทต่อหุ้น เงินที่ได้รับจริงทั้งหมดนะครับก็คือ 135 บาท แบ่งเป็นส่วนต่างราคา 65 บาท แล้วก็เงินปันผลที่ 70 บาทนะครับ คิดเป็นผลตอบแทนรวมที่ 13% โดย TTB นะครับได้รับผลตอบแทนจากทั้งราคาหุ้นที่ปรับขึ้นกับเงินปันผลที่จ่ายในอัตราที่ใกล้เคียงกันนะครับ โดยราคาหุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นจาก 1.86% มาเป็น 1.98% นะครับโทษทีครับ 1.86 บาทมาเป็น 1.98 บาทนะครับ บวกเพิ่มมา 0.12 บาทนะครับ หรือปรับเพิ่มขึ้นมา 6% ในขณะที่เงินปันผลนะครับที่มีอัตราใกล้เคียงกันอยู่ที่ 7% นะครับ โดยจ่าย 2 ครั้งรวมอยู่ที่ 0.13 บาทต่อหุ้นนะครับ จ่ายเพิ่มขึ้นจากปี 67 ที่จ่ายอยู่ที่ 0.12 บาทต่อหุ้น อันดับที่ 7 นะครับก็คือ BBL ที่ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นที่ 906 บาท ได้จำนวนหุ้นมา 6 หุ้นนะครับในราคา 151 บาท เงินที่ได้รับจริงทั้งหมดอยู่ที่ 102 บาทนะครับ แบ่งเป็นส่วนต่างราคา 51 บาท แล้วก็เงินปันผลอยู่ที่ 51 บาท เช่นเดียวกัน โดย BBL นะครับได้รับผลตอบแทนจากทั้ง one two three คิดเป็นผลตอบแทนรวมอยู่ที่ 11% โดย BBL นะครับได้รับผลตอบแทนจากทั้งราคาหุ้นปรับตัวขึ้นแล้วก็เงินปันผลในอัตราที่เท่ากันเลยนะครับ โดยในปี 68 เนี่ย ราคาปรับเพิ่มขึ้นจาก 151 บาทมาเป็น 159.50 บาทนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นมา 8.5 บาทต่อหุ้น หรือเพิ่มขึ้นมา 5.6% ในขณะที่เงินปันผลนะครับก็จ่ายอยู่ที่ 5.6% นะครับ โดยปีนี้จ่ายปันผล 2 ครั้งรวมอยู่ที่ 8.50 บาทต่อหุ้น จ่ายเพิ่มขึ้นจากปี 67 ที่จ่ายอยู่ที่ 7 บาทต่อหุ้น มาถึงอันดับที่ 7 ก็คือ LHFG นะครับ โดยเงินลงทุนเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 บาทพอดีนะครับจำนวนหุ้นได้มา 1,282 หุ้นในราคา 0.78 บาท เงินที่ได้รับจริงทั้งหมดอยู่ที่ 64 บาทนะครับ โดยเป็นส่วนต่างราคามา 13 บาท แล้วก็เงินปันผลอยู่ที่ 51 บาทนะครับ คิดเป็นผลตอบแทนรวมที่ 6% เมื่อมาดูราคาหุ้นของ LHSG นะครับ ได้ผลตอบแทนมาเพียง 1% เท่านั้นนะครับ เพราะราคาหุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นจาก 0.78 มาเป็น 0.79 บาทนะครับ หรือเพิ่มขึ้นมา 0.01 บาทต่อหุ้น เพราะฉะนั้นผลตอบแทนหลักๆของ LHFG นะครับจึงเกิดจากเงินปันผลนะครับอยู่ที่ 5% เลยนะครับ โดยมีการจ่ายปันผล 2 ครั้งรวมอยู่ที่ 0.04 บาทต่อหุ้นนะครับ เทียบกับปีก่อนที่จ่ายครั้งเดียว ทำให้ผลตอบแทนรวมนะครับจึงอยู่ที่ 6% ต่อไปนะครับอันดับที่ 9 ก็คือเบนะครับ โดยเงินลงทุนอยู่ที่ 980 บาท ได้จำนวนหุ้น 40 หุ้น ในราคาหุ้นละ 24.50 บาท เงินที่ได้รับจริงทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 18 บาท แบ่งเป็นส่วนต่างราคานะครับ อันนี้ขาดทุนไป 16 บาทนะครับ แล้วก็ได้รับเงินปันผลมาอยู่ที่ 34 บาท คิดเป็นผลตอบแทนรวมที่ 1.8% นะครับ แม้เบนะครับ ราคาหุ้นจะปรับลดลงจากต้นปีมาลบ 1.6% นะครับ จาก 24.50 บาทมาเป็น 24.10 บาท หรือลดลง 0.4 บาทต่อหุ้น แต่ด้วยการมีเงินปันผลจ่ายในคิดเป็น 3.5% นะครับ โดยจ่าย 2 ครั้งรวมอยู่ที่ 0.85 บาทต่อหุ้นนะครับ จ่ายเท่ากับปีก่อนจึงทำให้ผลตอบแทนรวมของเบนะครับ ยังคงปิดบวกที่ 1.8% ได้ ต่อไปอันดับที่ 10 นะครับ ก็คือเครดิตนะครับ โดยมีเงินลงทุนเริ่มต้นที่ 999 บาทนะครับ จำนวนหุ้น 54 หุ้นในราคาหุ้นละ 18.50 บาท โดยผลต่อเงินที่ได้รับจริงทั้งหมดนะครับ ติดลบ 81 บาทนะครับ ซึ่งมาจากส่วนต่างราคาติดลบถึง 113 บาทนะครับ แล้วก็มีเงินปันผลบวกมาเพิ่มมา 32 บาท คิดเป็นผลตอบแทนรวมติดลบไป 8% นะครับ โดยเครดิตเนี่ยผลตอบแทนติดลบเนื่องจากส่วนต่างราคาหุ้นนะครับที่ติดลบไปถึง 11% โดยราคาลดลงจาก 18.50 บาท มาเป็น 16.40 บาทนะครับ หรือลดลงไป 2.10 บาท แต่ด้วยยังมีการจ่ายปันผลนะครับที่ 0.60 บาทต่อหุ้นนะครับ คิดเป็น 3% จึงทำให้ผลตอบแทนรวมเนี่ยปรับลดลงไป 8% และมาถึงอันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่ 11 ก็คือธนาคาร CIMBT นะครับ โดยมีเงินลงทุนเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับ จำนวนหุ้นที่ได้ 2,222 หุ้นในราคา 0.45 บาทต่อหุ้น ผลตอบแทนรวมที่ได้นะครับ ติดลบไป 88 บาท มาเกิดจากส่วนต่างราคานะครับ 178 บาทนะครับที่ติดลบ แต่ก็มีเงินปันผลบวกมาอีก 89 บาท โดยผลตอบแทนรวมลดลงไป 9% นะครับ ตรงนี้ CIMB ลดลงเกิดจากส่วนต่างราคาหุ้นนะครับ ที่ปรับลดลงไปถึง 18% จาก 0.45 บาท มาเป็น 0.37 บาท หรือลดลงไป 0.08 บาทนะครับ แต่ด้วยยังมีการจ่ายปันผลมาที่ 0.40 บาทต่อหุ้นนะครับ คิดเป็น 9% นะครับ ทำให้ผลตอบแทนรวมนะครับ ปรับลดลงมาเหลือติดลบ 9% และนี่ก็เป็นตารางจัดอันดับผลตอบแทนรวมของ 11 หุ้นธนาคารนะครับจากเงินลงทุน 1,000 บาทเมื่อช่วงต้นปีนะครับโดยตารางนี้ก็จะมีหุ้นนะครับคือชื่อธนาคารแล้วก็เงินปันผลเงินที่ได้รับทั้งหมดผลตอบแทนรวมทั้งหมดนะครับโดยจะแบ่งเป็นส่วนต่างราคาได้มากี่บาทนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้วก็เงินปันผลได้มากี่บาทนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ โดยผมจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะครับจะได้เห็นภาพชัดๆว่าหุ้นธนาคารกลุ่มไหนเป็นยังไงบ้างโดยกลุ่มแรกนะครับเป็นหุ้นตัวท็อปผลตอบแทนสูงสุดนะครับ3อันดับแรกก็จะมีทั้ง KTB KKP KBank นะครับซึ่งหุ้นผลตอบแทนสูง3อันดับแรกนี้มาจากราคาหุ้นขึ้นแรงนะครับแล้วก็มีปันผลที่แรงด้วยเช่นเดียวกันทำให้ผลตอบแทนรวมจึงขยับขึ้นมาสูงมากนะครับโดย KTB บวกมาถึง 43% นะครับ ต่อไปนะครับเป็นหุ้นระดับกลางนะครับที่ได้รับผลตอบแทนจากเงินปันผลเนี่ยมาช่วยให้ ผลตอบแทนโดยรวมปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าจะสังเกตได้ว่าส่วนต่างราคาเนี่ยก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่มากนะครับแต่พอมารวมกับเงินปันผลเนี่ยทำให้ผลตอบแทนโดยรวมเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นจนน่าสนใจนะครับเกิน 10% ขึ้นไปโดยก็จะมีทั้ง SCB นะครับ Tisco TTB แล้วก็ BBL แล้วก็สุดท้ายนะครับกลุ่มที่ผลตอบแทนต่ำนะครับโดยส่วนใหญ่ราคาเนี่ยก็จะปรับลดลงนะครับแต่ก็ยังมีปันผลมาช่วยพยุงไว้ได้นะครับก็จะมีทั้ง LHFG Bay Credit แล้วก็ CIMBT นะครับ ที่น่าสนใจคือถ้าเราตัดผลตอบแทนจากส่วนต่างราคาหุ้นออกไปนะครับแล้วมาดูเฉพาะเงินปันผลที่ได้รับล้วนๆเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าหุ้นธนาคารเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีอัตราผลตอบแทนเงินปันผลแข็งแรงมากนะครับโดย คิดเทียบกับราคาต้นทุนที่เราเข้าซื้อหรือราคาณสิ้นปี 67 หลายตัวเนี่ยอยู่ในโซน 7-9% ต่อปีซึ่งถ้าเทียบกับการฝากเงินที่ได้ไม่ถึง 2% ตอนนี้ต้องบอกว่าต่างกันหลายเท่าตัว แม้บางตัวนะครับจะให้อยู่ในระดับ 3-6% แต่ก็ยังถือว่าเป็นเรทที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดหุ้นไทยอยู่พอสมควรนะครับและที่สำคัญกลุ่มนี้เป็นธุรกิจที่มีกำไรสม่ำเสมอกระแสเงินสดนิ่งทำให้มีความสามารถในการจ่ายปันผลค่อนข้างมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เน้นกระแสเงินสดหรืออยากให้ผลตอบแทนแบบชัวร์ๆนะครับไม่ต้องรุ้นราคาแรงมากหุ้นธนาคารก็ยังเป็นกลุ่มที่ตอบโจทย์ได้ดีอยู่เหมือนเดิม แม้ว่าในปีนี้นะครับหุ้นแบงก์หลายตัวเนี่ยจะให้ผลตอบแทนโดดเด่นมากทั้งจากส่วนต่างราคาและเงินปันผลที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยหลายปีที่ผ่านมานะครับแต่ถึงอย่างนั้นการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงเฉพาะที่ต้องระวังก่อนตัดสินใจลงทุนเพราะผลประกอบการและทิศทางราคาหุ้นสามารถผันผวนได้ตามวัฏจักรเศรษฐกิจและนโยบายการเงินนะครับดังนั้นก่อนลงทุนเนี่ยควรพิจารณา3ประเด็นสำคัญต่อไปนี้อย่างรอบด้านด้วยนะครับข้อแรกก็คือความผันผวนของกำไรตามวัฏจักรเศรษฐกิจ กำไรของธนาคารนะครับจะขึ้นลงตามสภาพเศรษฐกิจอย่างชัดเจน โดยเฉพาะรายได้จากดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียม ซึ่งอาจโตแรงในปีที่เศรษฐกิจฟื้น แต่ชะลอตัวมากในปีที่ผู้บริโภคหรือธุรกิจเริ่มระมัดระวังการกู้ยืม ส่งผลให้กำไรอาจไม่สม่ำเสมอแบบที่นักลงทุนหวั่นนะครับ แม้บางปีราคาหุ้นจะวิ่งดี แต่ไม่ได้หมายความว่าปีต่อไปจะเป็นแบบเดียวกันเสมอ ข้อ 2 ความเสี่ยง NPL เพิ่มขึ้น คุณภาพสินเชื่อนะครับเป็นตัวแปรสำคัญต่อความมั่นคงของกำไร หากเศรษฐกิจชะลอหรือมีลูกหนี้บางกลุ่มเริ่มผิดนัดชำระเพิ่มขึ้น ทำให้ธนาคารเนี่ยต้องตั้งสำรองสูงขึ้นทันที ซึ่งมีผลโดยตรงต่อกำไรสุทธิ และกดดันราคาหุ้นในระยะสั้นถึงกลางนะครับ แม้ภาพรวมยังแข็งแรง แต่ตัวเลขพวกนี้ไม่ควรหลุดเรดาร์ของนักลงทุน ข้อที่ 3 ความเสี่ยงจากนโยบายนะครับ นโยบายภาครัฐทั้งเรื่องดอกเบี้ย แล้วก็กฎเกณฑ์กำกับดูแลต่างๆ ธนาคารนะครับเป็นธุรกิจที่ถูกควบคุมสูงนะครับทั้งด้านอัตราดอกเบี้ย นโยบายช่วยเหลือลูกหนี้ และเพดานค่าธรรมเนียมดิจิทัลต่างๆ การปรับกฎเกณฑ์เพียงเล็กน้อยเช่น การลดค่าธรรมเนียมโอนชำระเงิน หรือมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ระยะสั้น สามารถทำให้รายได้หรือกำไรลดลงได้ในทันที นอกจากนี้หากดอกเบี้ยเข้าสู่ช่วงขาลง รายได้ดอกเบี้ยสุทธิของธนาคารเนี่ยก็มีโอกาสถูกกดดันอย่างต่อเนื่องได้ ปีนี้นะครับกลุ่มธนาคารถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ให้ผลตอบแทนโดดเด่นที่สุด ทั้งจากส่วนต่างราคาและเงินปันผล หลายตัวสามารถสร้างผลตอบแทนรวมมากกว่า 10-40% จากเงินลงทุนเพียง 1,000 บาท ซึ่งช่วยเห็นภาพชัดเจนว่า แม้จะลงทุนจำนวนไม่มาก แต่ถ้าเลือกจังหวะและเลือกหุ้นที่พื้นฐานดี ก็สามารถสร้างผลตอบแทนที่จับต้องได้จริง อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวเลขผลตอบแทนที่เห็นในคลิปนี้มาจากข้อมูลย้อนหลังเพื่อใช้เป็นกรณีศึกษาให้เห็นภาพของความเป็นไปได้ในการลงทุนเท่านั้น ไม่ได้การันตีว่าถ้าลงทุนในเวลานี้จะได้รับผลตอบแทนแบบเดียวกันเสมอไป เพราะราคาและปัจจัยต่างๆ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ดังนั้นควรใช้ข้อมูลนี้เป็นแนวทางและไอเดียในการวิเคราะห์ต่อด้วยตัวเองกันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปแนวยกตัวอย่างเงินลงทุน 1,000 บาทแบบนี้นะครับ อยากให้ผมทำเพิ่มในกลุ่มพลังงานโรงไฟฟ้าอสังหาหรือกลุ่มหุ้น SET HD หรือกลุ่มไหนอีกนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ส่วนใครนะครับสนใจสมัครสมาชิกช่อง iYom Biz Inspiration เพื่อรับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงคลิปสอนวิเคราะห์งบการเงิน และอัตราส่วนทางการเงินแบบเจาะลึก ที่ช่วยคุณมีความมั่นใจในการเลือกหุ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ สนใจสมัครสมาชิก คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการลงทุนเท่านั้น ไม่ได้ชี้นำว่าบริษัทไหนน่าลงทุนกว่าบริษัทไหน หรือผลตอบแทนการลงทุนจะไม่เปลี่ยนไป เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้สนใจควรต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนเสมอ สุดท้ายนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด Subscribe ช่อง iYom Biz Inspiration เพื่อไม่พลาดข้อมูลและโอกาสในการลงทุนดีๆแบบนี้อีกในครั้งหน้า ขอให้ทุกท่านลงทุนอย่างมีสติ และประสบความสำเร็จในการสร้างความมั่งคั่ง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ